สวัสดีครับ ผมนาย Sirawit CHOOCHEEP รหัสนิสิต 6610501394 นะครับ วันนี้จะมาอธิบายการบ้านข้อ 1 ครับ ออกแบบเครื่องคิดเลข โดยใช้ 7 segment 4 หลัก แบบ scan ด้วย timer interrupt นะครับ และ keyboard 4x4 keyboard key เป็นตัวเลขจำนวนเต็ม แล้วก็ทำการคำนวณบวกลบคูณหารครับผม ครับ แล้วก็อันนี้คือหน้าตาของโค้ดนะครับ ครับผมตัวโปรแกรมนี้จะเขียนบน Arduino Mega ครับจุดประสงค์ก็คือใช้ปุ่ม 4x4 เพื่อรับข้อมูลตัวเลขครับในการคำนวณบวกลบคูณหาร แล้วก็แสดงผลลัพธ์บน 7 segment 4 หลัก แล้วก็ใช้ interrupt จาก timer 1 3 แล้วก็ 4 ครับทำงานแบบอัตโนมัติ แล้วก็คุม LED เพื่อบ่งบอกสถานะนะครับผมต่อมานะครับก็จะเป็น LED pin ตรงนี้แล้วก็ LED ตรงนี้ครับจะเป็นการกำหนดขาที่ต่อกับ LED นะครับ แล้วก็ front 7 seg ตรงนี้เนี่ยจะเป็นตารางรหัสไฟ LED นะครับสำหรับการแสดงตัวเลข0ถึง9นะครับ แล้วก็ com 7 seg นะครับจะเป็นการกำหนดว่าตัวเลขใดใน 7 seg เนี่ยที่จะติด แล้วก็ SW แล้วก็ key 4x4 ตรงนี้ ใช้สำหรับกำหนดการเชื่อมต่อปุ่ม 4x4 นะครับ แล้วก็ตัว m number var ตรงนี้ครับ เป็นตัวเลขที่แสดงบน 7 segment ครับ แล้วก็ scan digit 7 seg ตรงนี้จะเป็นตัวชี้ว่าตอนนี้เนี่ยสแกนอยู่ที่หลักใดครับ หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หรือว่าหลักหน่วยนั่นเองครับ ต่อมาผมจะอธิบายเริ่มจากฟังก์ชัน switch แล้วก็ keypad ก่อนนะครับ เริ่มจากฟังก์ชันนี้ครับ จะเป็นการตั้งค่าให้พอร์ต B เนี่ยเป็น input นะครับทั้งหมด ก็คือคำสั่งนี้ ก็ใช้สำหรับอ่านค่าสวิตช์นะครับ ต่อมาฟังก์ชันนี้ จะเป็นการคืนค่าที่อ่านจาก pin B นะครับ ก็คือคืนค่าที่ปุ่มกดส่งเข้าไป แล้วก็ต่อมา จะเป็นฟังก์ชันนี้นะครับ ตัวฟังก์ชันนี้เนี่ยจะเป็นการใช้ตรวจจับปุ่มกดนะครับ แบบป้องกันการเด้งนะครับ หรือว่า debounce นั่นเอง จะทำงานก็คือรอจนกว่าจะมีปุ่มมากดนะครับ แล้วก็หน่วงเวลาเล็กน้อย แล้วก็ตรวจซ้ำเนี่ยว่าปุ่มเดิมยังถูกกดอยู่หรือเปล่า แล้วก็รอจนกว่าจะปล่อยปุ่ม แล้วก็จะจากนั้นเนี่ยก็จะคืนค่าปุ่มที่ถูกกดนะครับ ครับผมก็จะประมาณนี้ครับสำหรับฟังก์ชันนี้ต่อมา ต่อมาจะเป็นฟังก์ชันนี้ครับ ฟังก์ชันนี้เนี่ยจะตั้งค่า ให้ ฟังก์ชันนี้จะตั้งค่าให้ PC0 ถึง PC3 เนี่ยเป็น output แล้วก็ PC4 ถึง PC7 เป็น input นะครับ ใช้สำหรับต่อ keypad 4x4 ครับ ต่อมาก็จะเป็นฟังก์ชันนี้นะครับ ฟังก์ชันนี้เนี่ย จะใช้สแกน keypad นะครับ ก็คือสแกนปุ่มว่าปุ่มไหน ว่าแถวไหนคอลัมน์ไหนเนี่ยที่ถูกกดอยู่ แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็น ฟังก์ชันนี้ ตัวฟังก์ชันนี้เนี่ยก็จะคล้ายกับ input switch click นะครับ แต่ก็จะทำงานกับ keypad 4x4 และจะตรวจจับปุ่มแบบ debounce นะครับ แล้วก็คืนค่าปุ่มที่ถูกกดนะครับ ถัดมานะครับจะเป็น ฟังก์ชัน นี้นะครับ ตัวฟังก์ชันนี้เนี่ยจะเป็นการสร้าง mapping ครับว่าปุ่มแต่ละปุ่มแต่ละตำแหน่งเนี่ยเป็นตัวอะไรบ้าง ก็คือเนี่ย ว่าปุ่มแต่ละปุ่มเป็นลบเป็นบวก เป็นศูนย์เป็นเท่ากับหรือว่าแต่ละปุ่มเนี่ยเป็นอะไรบ้างนั่นเองครับ ต่อมาจะเป็นฟังก์ชันการจัดการ LED นะครับ จะเริ่มจากฟังก์ชันนี้นะครับ ตัวฟังก์ชันนี้เนี่ยก็คือจะตั้งค่าให้พอร์ต A เนี่ย เป็น output ใช้ต่อกับ LED 8 ดวงนั่นเอง ต่อมา ฟังก์ชันนี้ ครับก็จะเป็นการส่งค่าไปที่พอร์ต A นะครับ แล้วก็ใช้ควบคุม LED ครับว่าจะติดหรือว่าจะดับนั่นเอง ต่อมาจะเป็นฟังก์ชันเกี่ยวกับการจัดการ 7 seg นะครับ ก็เป็นฟังก์ชันนี้ ฟังก์ชันนี้จะตั้งให้พอร์ต F เนี่ยเป็น output สำหรับ 7 seg นะครับ แล้วก็ ฟังก์ชันถัดมาจะเป็นฟังก์ชันนี้ ฟังก์ชันนี้เนี่ยจะส่งค่าบิตไปที่พอร์ต F นะครับ แต่ละบิตแทน segment ที่จะติดนะครับ ถัดมา ฟังก์ชันนี้นะครับ ฟังก์ชันนี้เนี่ยเป็นการตั้งพอร์ต K ให้เป็น output นะครับสำหรับขา common ของ 7 seg 4 หลัก แล้วก็ฟังก์ชันนี้ เนี่ยจะเป็นการเปิดปิด common ของแต่ละหลักนะครับ ถัดมาอันนี้ จะเป็นการใช้ front 7 seg เพื่อหาลักษณะ segment ของตัวเลขนั้นๆครับ เช่น 0 จะเป็น 0 x 3 f แล้วก็ 1 เป็น 0 x 0 6 นะครับ แล้วก็ ฟังก์ชันตัวนี้นะครับ จะเป็นการเปิด common ของหลักที่ต้องการนะครับ ก็ตัวฟังก์ชันนี้ จะเป็นการแปลงเลขทศนิยม BCD 4 หลัก เช่น 1 2 3 4 จะเป็น 0 x 1 2 3 4 นั่นเอง แล้วก็ฟังก์ชันตัวนี้นะครับ จะเป็นการปิด 7 seg ทั้งหมดก่อนครับ แสดงตัวเลข BCD ที่เลือกในหลัก m digit นะครับ ก็ตัวฟังก์ชันนี้นะครับ จะใช้ b c d 4 หลักนะครับ เช่น 0x1234 ตัด nibble ที่ตรงกับหลักที่ต้องการนะครับ แล้วไปแสดงนั่นเอง ต่อมาฟังก์ชัน rotate right นะครับ ก็จะเป็นการหมุนบิตไปทางขวา ส่วน rotate left เนี่ยจะเป็นหมุนบิตไปทางซ้ายนั่นเอง ต่อมาจะเป็นฟังก์ชันเกี่ยวกับ timer delay นะครับ ตัว T0 delay ตรงนี้จะใช้ timer 0 time delay แบบ polling นะครับ รอจนกว่า flag overflow จะเสร็จนะครับ แล้วก็ตัว timer 1 interrupt ตรงนี้ timer 3 interrupt แล้วก็ timer 4 interrupt ตรงนี้ จะเป็นการตั้งค่า timer 1 3 4เนี่ยทำงานแบบ interrupt นั่นเองครับ ต่อมาฟังก์ชันตรงนี้ครับ เรียกทุกครั้งที่ timer 4 overflow แล้วก็ทำหน้าที่สแกน 7 seg ทีละหลักครับ แล้วก็ฟังก์ชันนี้ ก็จะเรียกเมื่อ timer 3เนี่ย overflow เพิ่มค่า m number val เนี่ย แล้วก็ทำให้ LED 0นะกระพริบนะครับ ต่อมา นี่นะครับ เรียกเมื่อ timer 1 overflow แล้วก็ทำให้ LED 1 กระพริบ ถัดมาจะเป็นฟังก์ชันหลักนะครับ void setup ตรงนี้ ก็คือจะเริ่มต้นการทำงาน แล้วก็กำหนดพอร์ต LED switch แล้วก็ 7 seg จากนั้นก็กำหนด keypad แล้วก็เปิด serial monitor แล้วก็เริ่ม timer 4 interrupt นะครับสำหรับสแกน 7 seg นั่นเอง ต่อมาเป็น loop นะครับ
ครับหน้าตาของ loop เนี่ยก็จะประมาณนี้ครับ
ครับผมตัวฟังก์ชัน loop เนี่ยจะเริ่มต้นด้วย state เท่ากับ s นะครับ หมายถึงกรอกเลขแรก src แล้วก็เมื่อกดปุ่ม operator เนี่ย เช่นบวกลบคูณหารเนี่ย state จะเปลี่ยนเป็น d เพื่อรับตัวเลขที่2ครับ d e s แล้วก็เมื่อกดเท่ากับเนี่ยก็จะทำการทำตาม operator นะครับ แล้วก็แสดงผลบน 7 segment แล้วก็เงื่อนไขเนี่ยก็คือถ้าผลมันเกิน 9999 เนี่ยจะแสดงเป็น 9999 แทนนะครับ เนื่องจากว่ามันมีแค่ 4 บิตนั่นเอง แล้วก็จะเก็บผลลัพธ์ไว้ใน src นะครับ ก็จะ reset des นะครับ แล้วก็ถ้ากด c เนี่ยก็คือ clear เนี่ยจะล้างค่าทั้งหมดนะครับ ครับผมต่อมานะครับก็จะเป็นการแสดงผลของโค้ดในข้อนี้นะครับ
ครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการแสดงผลนะครับ 12 หาร 3 เท่ากับ 4 นะครับ แล้วก็เคลียร์ แล้วก็ 4 คูณ 5 เท่ากับ 20 นะครับ แล้วก็เคลียร์ ก็ 70 ลบ 60 นะครับ เท่ากับ 10 แล้วก็เคลียร์ 98 บวกกับ 20 เป็น 118 นะครับ แล้วก็เคลียร์ ก็ตัวอย่างนี้ครับก็จะเป็น 1,000 ลบ 1 ครับ ก็จะได้ 999 นั่นเอง